พอดีลูกค้าเอากระติกน้ำร้อนมาซ่อม ผมก็เลยถือโอกาสถอดเอาเทอร์โมสตัทมาวัดให้เพื่อนๆดูครับ เทอร์โมสตัทตัวนี้เป็นแบบตัดต่อวงจรอัตโนมัติ ด้านหลังของมันก็จะไม่มีปุ่มรีเซ็ตครับ ตัวนี้อุณหภูมิใช้งานอยู่ที่ 96 องศาเซลเซียส ซึ่งโดยปกติแล้วเทอร์โมสตัทที่ใช้กับกระติกน้ำร้อน จะไม่ถึง 100 องศาเซลเซียสนะครับ ก็คือจะไม่ถึงจุดเดือดนั่นเอง เพราะว่าเขากลัวน้ำจะล้นกระติก ส่วนใหญ่ก็จะอยู่ที่ประมาณ 95-96 องศาเซลเซียสนี่แหละครับ เทอร์โมสตัทมันก็จะมีขาใช้งานอยู่ 2 ขา เวลาวัดก็วัดค่าความต้านทานค่อมที่ 2 ขา ตั้งย่านวัดที่คูณ 1 ครับ แล้วก็ช็อตปลายสาย set zero ให้เรียบร้อย ซึ่งเทอร์โมสตัทเนี่ยถ้ามันใช้งานได้ ถ้าวัดค่าความต้านทานที่ 2 ขาเนี่ย ค่าความต้านทานมันต้องขึ้นเกือบ 0 โอห์ม เห็นไหมครับ เข็มก็จะสวิงขึ้น อันนี้ใช้งานได้ครับ แต่ถ้ามันวัดค่าความต้านทานไม่ขึ้นก็แสดงว่ามันขาดแล้ว หน้า contact ไม่สามารถเชื่อมต่อถึงกันได้ เทอร์โมสตัทเนี่ยในสภาวะปกติเนี่ยหน้า contact มันจะต้องต่อกันอยู่ตลอด จนกว่าอุณหภูมิ สูงเกินค่าพิกัดของมัน หน้า contact มันถึงจะดีดออกจากกัน ในสภาวะปกติหน้า contact จะต้องต่อถึงกันครับ ก็คือจะวัดค่าความต้านทานขึ้นแบบนี้ เดี๋ยวผมจะลองเอาไฟแช็กลนตัวถังของมันนะครับ ให้อุณหภูมิมันสูงๆ ดูว่ามันตัดวงจรยังไง ถ้ามันตัดวงจรเนี่ยเข็มก็จะสวิงกลับ ก็คือหน้า contact มันตัดหน้า contact มันจากออกจากกัน เห็นไหมครับ ตัดแล้วได้ยินเสียงแป๊กเบาๆ เข็มสวิงกลับ ก็คือหน้า contact มันดีดออกจากกันแล้ว พออุณหภูมิมันลดลงเนี่ย มันก็จะต่อวงจรให้อัตโนมัติ เดี๋ยวค่อยดูเข็มมันจะสวิงกลับนะครับ รอให้อุณหภูมิมันลดลงก่อน ผมก็จะเอาแตะกับผ้าเปียกๆให้อุณหภูมิมันลดลง เห็นไหมครับ ต่อวงจรอัตโนมัติแล้ว พออุณหภูมิมันลดลงเนี่ย มันก็จะต่อวงจรให้อัตโนมัติ อันนี้เป็นการทดสอบเทอร์โมสตัทแบบตัดต่อวงจรอัตโนมัติ แต่ถ้าเป็นแบบที่มีปุ่มรีเซ็ตด้วยเนี่ย พอมันตัดวงจรเนี่ยปุ่มก็จะเด้งขึ้นมา เราต้องกดรีเซ็ตเองนะครับ ถึงแม้อุณหภูมิจะลดลง มันก็ไม่ต่อวงจรให้อัตโนมัตินะครับ เราต้องกดปุ่มรีเซ็ตเองนะครับ อันนี้ถือว่าใช้ได้ครับ อันนี้เป็นการทดสอบเทอร์โมสตัท แบบที่ตัดต่อวงจรอัตโนมัติ เดี๋ยวผมจะลองใช้ ย่านวัดความต่อเนื่องทางไฟฟ้าครับ ที่มีเสียงปี๊ดๆ อันนี้ย่านวัดเสียงนะครับ ถ้ามันใช้งานได้ มันก็จะมีเสียงร้องอย่างนี้ฮะ เดี๋ยวผมจะหนีบค้างไว้แบบนี้เลยนะครับ แล้วจะลน เห็นไหมครับ พอมันตัดการทำงานเสียงร้องก็จะหยุดไป เดี๋ยวให้รอให้มันเย็นตัวนะครับ มันจะต่อวงจรอัตโนมัติ เอาแปะกับผ้าตรงที่เปียกๆ เห็นไหมครับ พอมันเย็นตัวลงมันก็จะต่อวงจรให้อัตโนมัติ เสียงร้องก็จะกลับมาปี๊ดเหมือนเดิม จะใช้มัลติมิเตอร์แบบเข็มหรือใช้มัลติมิเตอร์แบบดิจิทัล ตั้งย่านวัดความต่อเนื่องทางไฟฟ้าก็ได้ครับ ฟังแต่เสียงก็จะง่ายดี ในสภาวะปกติหน้า contact ก็จะต่อกันอยู่ตลอด วัดโอห์มก็จะขึ้น ใช้ย่านวัดเสียงก็จะมีเสียงร้องปี๊ดๆ แต่ถ้าวัดแล้วค่าความต้านทานไม่ขึ้น หรือตั้งย่านวัดเสียงแล้วมันไม่มีเสียงร้องปี๊ดๆ ก็แสดงว่าหน้า contact มัน ไม่ต่อกันแล้วครับ เสียแล้วครับ คือในสภาวะปกติเนี่ยถ้าเราปลดออกมาวัดแบบนี้เนี่ยหน้า contact มันจะต้องแตะกันอยู่ตลอด ก็จะวัดขึ้นครับ โอเคนะครับ อันนี้เป็นแนวทางในการวัด เทอร์โมสตัท พอดีมีเทอร์โมฟิวส์ด้วย เดี๋ยววัดเทอร์โมฟิวส์ให้ดูด้วยแล้วกัน อันนี้เป็นเทอร์โมฟิวส์นะครับ ก็จะแปะอยู่ที่ตัวถังของกระติกน้ำร้อน หลักการทำงานของเทอร์โมฟิวส์ก็คือ มันจะมีทั้งกระแสและอุณหภูมิ ก็คือถ้ากระแสเกินมันก็จะขาดเหมือนกัน หรือถ้าอุณหภูมิสูงเกินค่าพิกัดของมัน มันก็จะขาดเหมือนกัน วิธีการวัดก็วัดเหมือนฟิวส์ทั่วไปแหละครับ ตั้งย่านวัดเสียงก็ได้ เห็นไหมครับ อันนี้เทอร์โมฟิวส์ไม่ขาด ก็จะมีเสียงร้อง หรือจะใช้มัลติมิเตอร์แบบเข็มก็ได้ครับ ตั้งย่านวัดคูณ1แล้วก็หนีบที่ขาทั้งสองฝั่งของมันเลย เห็นไหมครับ เข็มก็จะสวิงขึ้น ถ้าแบบนี้ไม่ขาดครับ เทอร์โมฟิวส์ใช้ได้ไม่ขาด แต่ว่ากระติกน้ำร้อนอันนี้ ตัวฮีเตอร์มันขาดครับ เจ้าของ น่าจะไม่ซ่อมแล้วฮีเตอร์ ราคาค่อนข้างสูงเหมือนกัน โอเคนะครับ